สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางติ่งหมอลำสาวนะครับ เรียกได้ว่าภูมิใจในตัวพระเอกลิเกสุดๆนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ติ่งหมอลำสาวสุดภูมิใจ หลังพระเอกลิเก ทำสิ่งนี้สำเร็จ ลั่น เดี๋ยวก็เก่งกว่าบางคน ปาดพี่น้องแม่นเฮ็ดอีหยังน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ เมื่อวานนะครับ ทางพระเอกลิเกแล้วก็ทางหมอลำสาวคุณพอพอนะครับ เพิ่นได้มีการไลฟ์ขายของนะครับพี่น้อง แต่นะครับ ยอดขายนะครับ เพิ่นบอกว่ายอดขายถล่มทลาย ยอดขายแสนแตกนะครับ ทะลุแสนนะครับ มีการโชว์ยอดขายออก iPad พร้อมพี่น้องโชว์ iPad พร้อมประมาณเนี่ยครับ หลังจากนั้นนะครับเพจติ่งของคุณพอพอนะครับ ติ่งของคุณหมอลำสาว เพิ่นก็เอาไปลงนะครับ เพิ่นบอกว่าแววความปังกำลังมานะครับ บอกว่ายอดปังมากทะลุแสนแล้วประมาณเนี่ยครับ หลังจากนั้นก็มี FC เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปอวยนะครับ บางท่านบางคนบอกว่าเก่งมากๆนะครับ ต่อไปเดี๋ยวก็เก่งกว่าบางคน ซึ่งกับบ่ฮู้ว่าผู้ใดนะครับ FC บางท่านบางคน แซะทางบอสบิ๊กพร้อมนะครับ ยอดขาย 100,000 แต่มาแซะฝั่งบอสบิ๊กนะครับ ซึ่งเมื่อวานบอสบิ๊กก็มีการไลฟ์ขายของพี่น้อง แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับ ยอดขาย 100,000 แต่มาแซะบอสบิ๊กซึ่งยอดขายบอสบิ๊กเมื่อวาน 900,000 กว่านะครับ ทะลุเกือบทะลุล้านเลยนะครับ เพราะว่าทางเพจสบายดีแซ่บเพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับ เพิ่นโพสต์ว่า นานๆทีจะมี iPad โชว์ยอดขายแล้วนะ ว่าไม่ได้แต่แอดขำพอขายได้แสนปุ๊บ มีติ่งแซะทางนี้ปั๊บ ขอโทษฝั่งนี้1 ชั่วโมงแสนก็แตกแล้วจ้า แตกบ่อยด้วยเอ็นดูความอยากขิงแต่โง่นะครับ อยากมาขิงเขาแต่โง่นะครับ เจ้าของยอด100,000แต่มาแซะฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับ จริงๆแล้วเมื่อวานนะครับ 7 นาทียอดขายนี่150,000เลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็เลยมี FC เข้ามาคอมเมนต์นะครับ FC ท่านแรกบอกว่า ทางนี้เมื่อคืน 7 นาทีแตก150,000ค่ะ 1 ชั่วโมง 700,000ค่ะนะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงนี่ 900,000 กว่านะครับ เกือบล้านเลยนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ขายได้แค่แสน เขาขายได้ตั้งหลายล้าน อย่าสะเอะมาเทียบนะครับ แล้วกับท่านสุดท้ายบอกว่า คือทำให้รู้เลยว่าที่ผ่านมา นางและผัวไลฟ์ขายสินค้ามาตั้งนมนานกาเล นางขายได้ไม่เคยถึงแสน พอคาดลาดถึงแสนก็เลยอวดชาวโลกนะครับ ตาย คือกระจอกแท้บ่สมเกียรติระดับท็อปหนึ่งเลยเนาะนะครับ แต่ทางนี้ไม่ถึงชั่วโมงแตก 500,000 ค่านะครับ บางทีแตกล้านค่า อย่าเสล่อมาขิงค่ะ กระดูกคนละเบอร์นะครับ ติ่งหมอลำสาวนะครับ มาแซะนะครับ หลังจากที่พระเอกลิเกทำยอดขายได้ 100,000 นะครับ ชื่นชมใหญ่เลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวก็เก่งนะครับ แต่ FC ฝั่งบอสบิ๊กกะบ่ยอมนะครับ ฟาดกลับเลย ฝั่งนี้นะครับ แค่ 7 นาทียอดขายก็ 150,000 แล้วประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ